ถูกใจฉันเหลือเกิน
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับดวงจันทร์เครื่องเนาะ มื้อนี้ก็มากับทีมงานไผ่สีทองพี่น้องเอ้ย มาฉายหนังกลางแปลงเนาะพี่น้องในยุคโควิดเนาะ มื้อนี้เบาๆพี่น้องตู้ข้างละหน่วยเนาะสำหรับทีมงานไผ่สีทอง แต่จอก็อลังการพี่น้อง จอ4x8เนาะสำหรับจอนี้เป็นจอรุ่นกลางพี่น้อง มาเปิดบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะก็ บ่ได้จัดหนักปานใดเนาะเอาผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ นี่ละจอหนังก็อยู่ประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย จอ4x8เนาะสำหรับจอนี้เป็นจอรุ่นกลางของทีมงานเนาะพี่น้อง มื้อนี้ลงชุดน้อยๆเบาๆไป ตอนนี้ล่ะ ขยายก็เบาๆพี่น้องขยายตัวเดียว กับมิกเนาะ อีกจักหน่อยก็จะลงเครื่องฉายเดี๋ยวก็จะถ่ายมึงอีกรอบเนาะ
ก็มี
สำหรับทีมงาน
ปีน้ำมีปีน้ำลืมหัวปี
มื้อนี้บ่ได้ใส่ EQ พี่น้องมื้อนี้จัดปีเนาะเอาลองปี มาลองมึงเนาะสำหรับปีตัวนี้เนาะว่ามันจะฉายหนังออกมาแล้วเบสมันจะเป็นจังไดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ฟังเพลงหวานๆฟังเพลงม่วนๆไปเรื่อยๆเนาะสำหรับทีมงานดีเจของเขาจัดให้พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ กำลังเทสเสียงอยู่เนาะก็บ่ทันได้มีท่านผู้ชมเนาะพี่น้องเพิ่งกลางจอแล้วเนาะตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วพี่น้อง
เป็นดาวจากเมือง
ฟังเพลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย
อีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องมา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้คนคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยว่าจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไม่สนคน
ตอนนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตของกิ่งแก้วพี่น้อง สำหรับคอนเสิร์ตภาคกลางเนาะก็ได้มาใส่บริการเปิดมิกเสียงเนาะพี่น้องเทส
รักจริงๆล่ะ
เน้นเน้นเน้น
เธออู้เธออีเธอเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเอ๋ย ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริง
เว้าอีแม่ ไป
ชอบจริงๆ เจ้า
ไม่ไปหล่อนนะฟัง
รักจริงเธอ ต้องพูดพร่ำเพรื่อเธอจึงเข้า
มองเมียงกะเลียงเกียงเกียงเกียงโกงป้ากองยังอะเนาะ
เอา ก็จบไปอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วพี่น้อง เอามาต่อกันเลยพี่น้อง ความมันกำลังเริ่มขึ้นแล้ว เอา จัดเต็ม จัดเต็ม
ชนแก้วหน่อย ชนแก้ว ยกแก้วขึ้นมา มา มา สาดมันลงคอ ดื่มให้พอ พอ พอนะกับรักห่วยแตก เท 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 ยกขึ้นเท เท เท ดื่มจนเซ เซ เซ ทุกวันไม่แปลก เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่เพียแต่ก็ยังมาหลอก อยากดี เธอเรียนจากไหน เจ็บใจโว้ยที่รักพัง เจ็บใจจังที่รักควาย อกหักโว้ยแต่ไม่ตาย มีอีกไหมดีกรีส่งมา สะใจโว้ยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า
เอา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แล้วพี่น้อง จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ไปซะก่อนเนาะ เอา ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ เอา จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้นำเด้อพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาคำว่า สวัสดีครับ
ไอ้น้องเคสชนเอวหน่อยนะ ยกแก้ว